เฮ้ยอาจารย์ ฝนไม้แล้วอาจารย์ไปในกลั่นกลั่นกลั่นกูนนี่ไม่เอากี่กลาด
เดี๋ยวค่อยๆเล่นดิไอ้เรื่องลึกวะ
ว่ากลั่นกลั่นกลั่นกืนนี่ไม่อ่านแล้ว
กลางคืนใช่มันด้วย
กี่กลัว โบราณก็ว่าแล้วอาจารย์เนี่ยปกกายจับหนอดเตียวกายวักโล้นผมล้นเม็ดเลยเนี่ยอาจารย์
ไปปล่อยร้อยมั้ง
ว่าปอบอีอาจารย์
ฮะ
ว่าปอบอี
ก็ปกติลุยมือก็ไม่ตกใจ
ไม่ใจอันกูไหน อันนี้จะเป็นวิญญาณนะอาจารย์
โอ้พี่
โอ้
โอ้
ไหวกายวักโล้นผมล้นญาติ
ผมล้นมาเลยไม่อย่างมากอยู่มั้ง
ไม่ผมอาจารย์นั้นล้นไปแล้ว
อ๋อไอ้นี่กูน
โอ้ยเรื่องจุ้งยี่เราอาจารย์
พี่
เฮ้ยกี่กลาดยันวันนี้กลัว
ใช่
กลัวยี่อาจารย์เนาะ
กลัวพี่ใช่อะ
วันก่อนไปเล่นโดล่า ทุกคนเรามันปวดตอน
จะพุง ถึง
ตอนเจี้ยกินส้มเต็มไป
ส้มตำ
ว่าทุกคนตีนี่ว่าไปโดนข้าวน้ำก็ไม่อ่านข้าวทุกคนตีนี่ว่าเนี่ยปั๊บถึงไหน ใต้ถึงนั้นเลย
อ๋อ
โดนไปไหนดม
ในดม ดมเคย
ไม่ใจดมเคยไหนป้า
อ๋อไหนป้าใจดม
ใจดมพอโดนแบบทุกคนตีนี่ ที่นี่อาจารย์นู้
โอ้ ฮัลโหล ก้อยจะมาดังตรงนั้นนะ
ไม่อยากเลย นี่เกี่มันมาแบบ กลุ่มตอนนี่กลุ่มตอนนั้น
โอ้พี่พี่
ทุกคนข้าวก็ไม่อ่านข้าวเว้ย เฮ้ยนี่อีมันแจ้งกล้วยอยู่
ดู อย่า
ไม่ใหญ่ยาพี่แจ้งกล้วยกล้วยเต้าตั้มกล้วยเติบหนวดยัน
ไม่กำไม่ยาบก็ไม่เล่นยาบ
ไม่จ่ายไม่จ่ายยัน มันกล้วยกล้วย กล้วยกินเป็นเส้นเป็นเส้นนั้น กล้วยเป็นเส้นอาจารย์กล้วยเป็นเส้นนั้น
แป้ง
<laughs> มันใหญ่วะ กล้วยเติมมัน กล้วย กล้วยใหญ่ๆเนี่ยอาจารย์
เย้ยอะไรบางคนมันเยอะมีคนมันเอียด
ไอ้ยามันก็หลากกล้วยกันกล้วยกินมันมีเส้นเวลากาคุณมันว่านเม็ดมันว่านเม็ดมัน
โอ้มันว่าง
เฮ้ย ฮันเนี่ย กล้วยกล้วยเก่งมันเก่งมันอยู่
กล้วย
นั่นแหละนั่นแหละกล้วยกล้วยกล้วย
เออกล้วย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 
เฮ้ยตัวพอตำต่ออยู่ก้าวไป มันแดงหมับแล้วกระตุ้น
กล้วยยันกล้วยยัน
กล้วยอันนี้กล้วย
กล้วยแดงกล้วย
เฮ้ยอันน่าจะเป็นอีขาจู้
พี่
อีขาจู้
พี่ขาจู้
ทุกคนตีบ่อยทุกคนไม่อ่านข้าว นี่ไปข้าวน้ำก็ไม่อ่านบ่อย
ใช่อะ
อีมิน
แม่เลยก็ไม่ล้างแหละ
ไม่ใช่ นี่มันใจนานนะเนี่ยยัน นี่บองกันนี่บองนี่ตบ นี่เตาตั้ม
มันยั่งเลยล่ะคุณมันโป้งเลย
อะไร
อะไรพี่อะไรพี่อะไรพี่อะไรโป้ง
มันเตาตั้มหน้าวัดตายซูนามิ
โอ้พี่โป้งพี่โป้ง
ไหวมันหล่อลิ้นนี่เที่ยวปั๊มปั๊มเลย
ลิ้นปี
ลิ้นนี่อันนี้ เหงาอ่ะจ้ะ
เนี่ย
มันเป็นเรื่องกี่หน้ากี่กากเนี่ยหมอว่าไม่ได้
เออไม่แต่มันลิ้นมันเกี้ยวเหรอ
อันเลยอีนี่เงี้ยว อี
เดี๋ยวยุมันตัดลิ้นได้ <laughs> ตัดลิ้นปี้นะ มันเอาไปก็ไปตัดได้
ว่าลิ้นมันยาวมาตอนนี้
อ๋อ พระเจ้าเรียกไปตัดมายุก็
น้ำไหลย่อยกัน แล้วว่าเลยแล้วมันเป็นเรือนเจ้าเรือน
เรื่องน่ากลัวนี่นะ
เรือนน่ากลัวเรือนขย้อน
โอ้ใจย่องอะไร
เฮ้ยว่ายันเนี่ยทุกคนที่นี่มาตายนั่นเนี่ย
มานุ
มิ้นเงียน
มานุ ตีหลังกันป่าพี่ไปล้างโกน
หลังนี้
ไปล้างไอ้เด็ดโกนแต่บอกมันบอก
แล้วไอ้จานเหงาอ่ะจ้ะ
บอกมันว่าล้างเพชรอะไร บอกพี่กันว่าทีหลังอีโลกูนไปล้างไอ้เด็ดโกน ตึงรอลินรอได้ไม่ปลื้อเนี่ยยุมันตั้งอย่ากำได้
นี่
ตั้งอย่ากำปี้นะ
เดินเยี่ยวจำได้
จำได้เนี่ยยุมันจักปี้ ร้อย
ตอนจักอีน้ำบูกัน โอ้ยน้อย มากูไม่เล่นไม่เล่นอ่ะกูหลาอีนู่นไปอีนี่กูหลาเรื่องกัน
กันปี้นะ
อีน้อยจะเรา